ถึงญี่ปุ่นวันแรกก็ต้องออกเที่ยวเลยสิ วันนี้เราพามา one day trip ที่ชิงะ ไปร้านขนมที่เหมือนหลุดออกมาจาก Ghibli ชมใบไม้ร่วง และไปกินเนื้อ Omi สุดดังในชิงะ เป็นเนื้อที่ถ้าไปจังหวัดนี้เราต้องกิน วันนี้เป็นวันแรกที่มาถึงญี่ปุ่น Day 1 เราก็ต้องใช้ให้คุ้ม เราถึงญี่ปุ่นในช่วงเช้า พอ land ปุ๊บก็พร้อมเที่ยวเลย พอออกจากสนามบินแล้วมีเวลานิดหน่อยเราก็เลยแวะมา fit check กัน พอถึงแล้วก็เตรียมเสื้อตัวนอกเอาไว้ ถือว่าป้องกันลมหนาวได้ดีเลย การเดินทางในครั้งนี้นะคะ เราจะอยู่เกียวโตเป็นหลักค่ะ และเราก็ใช้เป็นคันไซ Area Pass นะคะ ซึ่งจะครอบคลุมตั้งแต่การเดินทางตั้งแต่ออกจากสนามบินคันไซไปจนถึงเกียวโตเลย
แล้วเราก็มาถึงกันที่ JR นะคะ ที่จะไปเกียวโตกัน ก็จะขึ้นฮารุกะกันค่ะ ไม่มั่นใจว่าอันนี้จะมีคิตตี้ไหมนะ flight delay ด้วย1ชั่วโมงอะไรอย่างงี้ลุ้นมากว่าจะมาทันรถไฟที่จองไว้ไหม แต่สุดท้ายก็เวลาเหลือนะคะสำหรับทริปนี้สำหรับใครนะคะที่ออกมาจาก ขาเข้าประเทศแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่าเอ้ยต้องไปแลก JR ที่ไหนอะไรเงี้ยหาข้อมูลง่ายมากใน Google เนี่ยของ JR เขาก็จะมีภาพให้ชัดเจนแล้วเนาะว่าเดินทางไปทางไหนบ้างแล้วก็จะเจอJR Center ซึ่งวันนี้ที่เราไปนะคะก็คนไม่เยอะด้วยเหมือนตอนนั้นที่ไปที่ชินจูกุคนจะเยอะ แต่ว่าที่นี่โอเคเลยคนน้อยมากก็คือได้เป็นคิวแรกเลยเข้ามาแล้วก็แลกตั๋วแล้วก็มาถึงที่นี่ค่ะประมาณนี้
หลังจากที่น้องเบสโมเสร็จนะครับ เราก็ขึ้นรถไฟเนาะขึ้นฮารุกะนะครับ ในคันของเราก็มีคิตตี้ด้วย คือเราเดินทางไปที่เกียวโตเนาะใช้เวลาเบ็ดเสร็จนะครับ1ชั่วโมง 20 นาที ซึ่งถ้าจองมานะครับ ก็อย่าลืมจองที่มันใกล้กับที่วางกระเป๋านะครับ จะได้ไม่ลำบากเท่าไหร่นะครับ เป็นไง คนนี้น่าจะง่วงจริงเหมือนที่เขาบอกว่าเขาไม่ได้นอนเมื่อคืนนะครับกลเสียงดังเชียว แบบนี้ทั้งขบวนเขาจะตื่นหรือเปล่า
หลังจากหลับไปหนึ่งตื่นนะคะ เราก็มาถึงกันแล้วค่ะที่เกียวโตนะคะ โดยที่จะสตาร์ทอยู่ที่ Kyoto Station นั่นเองค่ะ ก่อนอื่นเราก็จะไปฝากกระเป๋าก่อนนะคะ ที่โรงแรมค่ะ ซึ่งวันนี้เราพักที่ Tune Stay นะคะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ JR แล้วนะคะ ซึ่งตอนนี้เราจะเดินทางกันไปที่จังหวัดชิงะ เราจะนั่งจากเกียวโตไป ดังนั้นเราก็จะนั่งตรงบิวาโกะไลน์ค่ะ ตามไปดิ รถที่กำลังจะมาอยู่เราไม่ขึ้นนะคะ เพราะมันเป็น local เดี๋ยวเราจะไปขึ้นตัวที่เป็น Special Rapid นะคะ ที่จะไปลงที่โอมิฮาจิมังค่ะ เราจะไปที่ La Colina กัน มันเป็นแบบว่า เขาๆหญ้าๆ <laughs> ไม่ใช่ เดี๋ยวไปดูว่าเป็นยังไง
สำหรับใครที่อยากรู้วิธีการเดินทางแบบลงละเอียดนะคะ เราใช้เป็นคันไซ Area Pass เนาะ ซึ่งตรงนี้นะคะก็จะเป็น pass ที่ครอบคลุมถึงจังหวัดชิงะเลยค่ะ พอซูมดูใกล้ๆนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเส้นทางการเดินทางของเราค่ะ ที่บอกว่าเดินทางตรงบิวาโกะไลน์ก็คือตรงนี้นั่นเองนะคะ รอบรถไฟ Special Rapid นะคะ ก็คือจะเป็นรอบเที่ยง 45 นั่นเองค่ะ ตอนมาถึงนะคะ หัวโล่งมากเลยค่ะ ก็คือดูแค่ Google Map เนาะ เราก็เลยตรงดิ่งไปที่ Tourist Information นะคะ ให้เขาช่วยบอกเนาะว่าต้องไปขึ้นรถตรงไหน คุณป้าที่นั่นบอกครบถ้วนมากเลยค่ะว่าถ้าไปที่นั่นเนี่ยต้องไปรอรถตรงข้างหน้า Tourist Information ได้เลยเนาะ แล้วขากลับเนี่ยก็ต้องข้ามถนนไปรออีกฝั่งด้วย ก็จะมีป้ายบอกเวลาไปกลับอย่างชัดเจนเลยนะคะ แล้วเราก็มาถึงแล้วค่ะที่ La Collina นะคะ La Collina Omi Hachiman ค่ะ เป็นร้านขนมที่ทั้งใหญ่แล้วก็สวยมากๆเลยนะคะ ถือว่าเป็น attraction อย่างหนึ่งเลยของจังหวัดนี้เนาะ ที่นี่เนี่ยค่อนข้างใหญ่มากๆเลยนะคะ ถึงจะบอกว่าเป็นร้านขนมเนี่ย แต่ว่าจริงๆเนี่ยมีหลายอย่างมากๆเลยเนาะ แล้วก็ยังจะมีพวกเป็น factory หรือว่าที่เขาผลิตขนมกันอยู่ที่นี่ด้วยนะคะ นอกจากนี้วันเสาร์อาทิตย์เขาก็จะมีกิจกรรมอะไรอย่างนี้ด้วย ก็สามารถไปติดตามชมในเพจของเขาได้เลย
น้องเบสทักทาย โอ้อันนี้สวยมาก La Collina ชี้ชี้หน่อยชี้ชี้
อย่างที่บอกนะคะเมื่อกี้เนาะว่ามีหลายส่วนมากๆเลยนะคะ เบสก็เลยเดินมาดูแผนที่ค่ะ ทั้งหมดของ La Collina นะคะมีอะไรบ้าง อาหารและขนมที่ขายในแต่ละโซนก็จะจัดให้ไม่เหมือนกันนะคะ ที่นี่นะคะก็จะเป็นร้านขนมที่มีขนมขึ้นชื่อนั่นก็คือบาร์มคูเฮนนั่นเองค่ะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเค้กขอนไม้นะคะ La Collina เป็นร้าน flagship ของร้านทาเนยะนะคะ เป็นร้านขนมญี่ปุ่นดั้งเดิมค่ะ แล้วก็ชื่อดังด้วยนะ ตรงนี้เขาก็จะเปิดให้เราได้เห็นวิธีการทำบาร์มคูเฮนเลยนะคะ ก็จะเป็นขั้นตอนขั้นตอนหนึ่งเนาะที่เอามาตากใช่ไหมคะ แล้วกลิ่นนะคะมันออกมาหอมมากๆเลย แล้วโซนตรงข้างๆเนี่ยก็คือจะเป็นโซนขายเนาะ ซึ่งขายดีมาก เพราะว่ากลิ่นมันลอยออกมา เดินมาเรื่อยๆนะคะ เราก็ไปเจอกับคาเฟ่นะคะ ชื่อว่า Club Harie ค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะก็จะเป็นร้านแบรนด์ขนมตะวันตก ก่อตั้งขึ้นในเมืองโอมิฮาจิมัง จังหวัดชิงะ เมื่อปี 1951 ค่ะ ที่เราสั่งมานะคะ ก็จะเป็นเซตบาร์มคูเฮนค่ะ กับบาร์มคูเฮน shake นั่นเอง แปลกมาก แต่ว่ามันเป็นบาร์มคูเฮนนี่แหละ แต่ว่าอยู่ในรูปแบบของน้ำปั่นนะ รสชาติค่อนข้างดีเลยนะคะทุกคน แล้วตัว shake เองเนี่ยไม่ได้คาดหวังว่ามันจะอร่อยขนาดนี้ แต่ว่าอร่อยมาก แล้วตัวเค้กขอนไม้เขาก็อร่อยเหมือนกันค่ะ มีความ original เนาะ
เด็กคนนี้เขาทำอะไร เสื้อเลอะ ไหนโผล่หน้ามาสิ
ตรงนี้จะเป็นบรรยากาศร้านต่างๆนะคะ ที่อยู่ใน La Collina ค่ะ ซึ่งมีการตกแต่งน่ารักมากๆ มี character เต็มไปหมดเลยนะ
มี CCTV
เธอตดเหรอเมื่อกี้
ฮะเปล่า ไม่มีเสียงมาจากไหน
ไม่ตดอ่ะ
ไม่ต่อนะ ร้อนมากอย่ามานะ
อ้าว มันหนาวแต่ว่ามันแบบแดดแรงมาก
เออ แหละ
ก็ถือว่าเป็นที่เที่ยวที่คนญี่ปุ่นเขามากันเนาะไม่ค่อยเห็นคนไทยเท่าไหร่
ใช่ ไม่มีคนไทยเลยปกติอะเราจะเห็นคนไทยใช่ไหมเราจะเดินไปแล้วได้ยินเสียงเออตรงนี้มันดีจังเลยแต่ว่าเราไม่ได้ยินเลยอันนี้จะเป็นเสียงคนจีนแล้วก็คนญี่ปุ่น เออ เอ้ยอยู่กลางท้องนาทุกคนทุกคนดูภาษาไทยมันจะมีแต่แบบว่าอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยนะครับแต่ว่า
ก็เราอยู่ชิงะไง
เออมันจะเป็นเมืองแบบเงียบๆนะเราก็ไม่เคยมาเหมือนกันแต่ว่าคนส่วนใหญ่เขามากันเขาก็ขับรถมาเนาะแต่เรา ขับรถไม่ค่อยเก่งเราก็เลยนั่งรถเมล์มานะครับซึ่ง ก็ดี
ไม่หันมา
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรามาถึงกันที่ ฮาจิมังโบรินะคะ ตอนแรกก็คิดว่ามันคงจะเป็นเหมือนกับว่าแบบ สะพานแล้วก็มีแบบน้ำอยู่ตรงกลางอะไรเงี้ยเฉยๆอะไรเงี้ยใช่ป่ะ แต่ว่า คือวิวมัน stunning มากอยากให้ทุกคนดูเดี๋ยวเราหมุนกล้องไปดูกัน
อยู่ที่ไหนเนี่ย
ฮาจิมังโบริ
คืออะไรอ่ะ
ฮาจิมังโบริเป็นคลองที่ขุดไหลผ่านใจกลางเมืองโอมิฮาจิมัง เชื่อมตัวเมืองกับทะเลสาบที่ใหญ่ที่สุดในญี่ปุ่น ชื่อทะเลสาบบิวะ จุดนี้เนี่ยเป็นจุดที่รู้สึกว่าเหนือความคาดหมายมากๆ เพราะว่าตอนแรกไม่คิดว่าจะเจอกับวิวที่สวยขนาดนี้ บรรยากาศที่นี่เงียบสงบน่าเดินเล่นมากๆเลย ตอนนี้เนี่ยก็เป็นฤดูใบไม้ร่วงแล้ว แต่ว่ายังไม่ใช่จุดพีคเนาะ มันก็เลยยังไม่ส้มมาก ถ้าสมมุติว่าพีคเนี่ยต้องสวยมากแน่ๆเลย
อะไรนะ
อืม
เราไปเดินข้างล่างกันไหม
อุ๊ยเขามีวาดรูปด้วย
เดินกันมาเหนื่อยๆแล้วเราก็เลยไปหาข้าวกินกันค่ะ ซึ่งวันนี้จะกินเนื้อ Omi นะคะ ที่ร้าน MARUTAKE Omi นิชิคาวะ อันนี้ก็จะเป็นเมนูคร่าวๆนะคะ และที่เราสั่งกันค่ะ ก็จะมี Omi beef ยากินิกุเบนโตะนะคะ แล้วก็ Omi beef ซุกิยากิโบค่ะ และอันนี้ก็จะเป็น Omi beef ซุกิยากิโกเซ็นค่ะ ก็จะเป็นเซตมาให้เลยนะ ร้านนี้นะคะ เราก็รู้จักมาจากเพจ Go Graph Japan อีกทีนึงเนาะ เขาบอกว่ามาถึงจังหวัดชิกะแล้วห้ามพลาดเนื้อ Omi เขายังบอกอีกนะว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะรู้ว่าเนื้อ Omi เนี่ยคุณภาพเทียบเคียงกับเนื้อโกเบหรือว่ามาซุสกะได้เลยนะคะ แล้วก็นะทุกคนมันอร่อยจริงๆ ขอการันตีความเนื้อดี มันแบบว่าอาจจะเพราะว่าร้านนี้เขาทำอร่อยด้วยหรือเปล่า แต่ว่าตัวเนื้อเนี่ยมันค่อนข้างคุณภาพมากๆเลยนะ แล้วพระอาทิตย์ก็กำลังจะตกดินค่ะ เราก็เลยเลือกที่จะเดินทางกลับเกียวโตกันนะในเวลานี้สำหรับการกลับเกียวโตนะคะ เราก็เลือกเส้นทางเดิมนะคะ ก็คือเดินทางโดยการใช้คันไซ Area Pass นั่นเอง เบสว่านะการใช้ Pass เนี่ยมันค่อนข้างง่ายเนาะ เพราะว่ามันค่อนข้างครอบคลุมหลายๆ Area แล้วนะคะ เราไม่ต้องคิดเยอะ ก็ขอฝากไว้นะคะสำหรับใครที่เดินทางมาแถบคันไซก็เดินทางมาที่ชิงะด้วยก็จะเจอกับบรรยากาศประมาณนี้เลยนะ แล้วทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นทุกอย่างที่เราทำในวันแรกที่มาถึงญี่ปุ่นค่ะ ใครที่ดูมาถึงตรงนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ แล้วเจอกันในวันต่อไปค่ะ ท้ายคลิปนี้นะคะเป็น bonus track สำหรับรายละเอียดที่พักที่จูนสเตย์ค่ะ
ทุกคนเข้ามาแล้วเป็นแบบนี้เลย แล้วเราจะชนกับ
เข้ามา
ห้องน้ำแล้วก็ชนกับตู้
เข้ามาแล้วเจอเตียงเลย
แล้วก็เป็นที่ล้างมือเลย แล้วจู่ๆก็เป็นเตียง
โอเค
ทุกอย่างมันเร็วมาก แล้วก็โต๊ะหนึ่งตัว
ดีแล้วเพราะว่าเราไม่ต้องคิดมากไง
อ่ะเธอถ่ายห้องน้ำสิเข้าไปห้องน้ำ
นี่ครับห้องน้ำ นี่ ก็จะเป็น เปิดเข้ามา มีอ่างให้แช่ด้วย มีที่ไหนอะ ไม่มีนะ มีแค่นี้เลยทุกคน
ที่สำคัญนะคะ แอร์ที่นี่ไม่สามารถปรับอุณหภูมิตามใจชอบได้ค่ะ มันก็จะร้อนๆหน่อยนะ ก็อาจจะต้องเปิดหน้าต่างหรือว่าเปิดพัดลมช่วยค่ะ